ก็สวัสดีครับ เอาเราจะเปิดรายการทำไม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถพี่โด่งกันต่อนะครับ คันนี้ก็เป็น SR อีกคันหนึ่งที่สวยมากนะครับ อันนี้พี่โด่งครับ เจ้าของรถนะครับ ไปเชียงใหม่มาด้วยกันด้วย ก็เดี๋ยวให้พี่โด่งช่วยแนะนำรถหน่อยครับพี่ เริ่มจากพวกชุดหน้าก่อนก็ได้ครับพี่ มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ ก็เป็นโช้คหน้าเดิม SR ครับ
ครับ
คือผมจะเน้นของเดิมแต่ว่าเราก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ ก็มีเครื่องที่เดิมนอกนั้นก็เป็นงานสร้างหมดเลย
มีอะไรบ้างที่แบบที่เด่นๆเลยที่พี่ทำขึ้นมา
ก็ที่เด่นๆก็น่าจะเป็นถังน้ำมันกับชุดล้อครับ
ถังน้ำมันสวยมากนะ
คัดเท้า
พักเท้าเกียร์มือนะครับ ก็คือ แล้วมีอะไรบ้างครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับที่แคบเหลือเกิน แล้วก็มีเบาะไอ้พวกบังโคลนหลังก็คือพวกนี้ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ล้อก็ทำขึ้นมาใหม่
เฟรม
เฟรมสร้างขึ้นมาใหม่
เหรอครับ เฟรมสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วคราวนี้ออยก็คือต้องไปอยู่ไหนครับพี่
ออยก็คือผมก็อยู่ในถังน้ำมันเนี่ยครับแบ่งเป็น2ชิ้น
อ๋อออยก็คืออยู่ในถังน้ำมันนะครับ จริงๆแล้วมันจะอยู่ที่คอนะฮะสำหรับ SR แต่อันนี้พี่โด่งเขาทำขึ้นมาเป็นประกอบ2ชิ้นถูกไหมครับพี่ ก็นี่คือรถพี่โด่ง พี่โด่งก็คือทำรถอยู่แล้วป่ะครับพี่ ก็คือถ้าใครสนใจก็คือสามารถ
ผมทำกันเองครับ
ถ้าทำกันเอง แต่ถ้าคนสนใจก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดทำให้ใครนะครับ คันนี้WheelSpin เคยลงรูปไปแล้วเนาะเคยลงรูปไปแล้วคือสวยมากคันนี้นะครับ โอเคครับพี่โด่งขอบคุณมากครับ
เขาให้เราทำอะไรครับ
แนะนำรถหน่อย
แนะนำรถหน่อยตอนมีรถ
ได้ครับงั้น
มี ทำอะไรไปบ้าง
หมวกไม่แนะนำไม่ให้เสื้อไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้ก่อนเลยครับหมวก dog head ครับ
บอกน้องเคสนะ อะไรที่โตนทำเองบ้างคันนี้
แต่ว่า โอ้โห พวกเป็นพวกบังโคลน
อะไร
เนี่ยพวกสายพวกเนี้ยมันก็เอาพวกไนลอนมาถักเองนะ
กับฝาครับ
เราเฮ้ยเชี่ยถักเองเลยเหรอ
มันเห็นมันนั่งถักอยู่ นอนตี 3ตี 4อ่ะมานั่งเพลินๆอ่ะมีพลังเยอะไงก็นั่งถักเองอะไรเงี้ย
ไม่ต้องบอกหมดก็ได้อะ
แต่ถ้าเป็น exclusive ของมันจริงๆผมก็อยู่ในช่วงโปรเจกต์ที่มันทำอยู่มันจะทำท่อเองครับ
ไหน
แบบท่อมันก็คือ
แต่ว่า
ขับอยู่ป๊าดป๊าดเสียงดังๆใช่ไหมเจอด่านก็คือสามารถทำให้เป็นท่อที่ผ่าน มาตรฐานของประเทศไทยได้นะครับ
ใช่ ครับแต่ว่าตอนเนี้ย
นี่จริงๆ
ผม ปล่อยมันเซอร์มากครับจนสายตัวปรับมันขาดครับแต่ว่าถ้าจะลองอ่ะเราอาจจะเอามือปรับได้อยู่ครับ
ได้
ใช่ครับ
ไหนลอง
แล้วก็พวกฝาครีบเครื่องพวกเนี้ยครับที่ทำ ส่งอาจารย์แบบเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยครับตอนเรียน
ใช่พิเศษก่อน โปรเจกต์ก่อนจบนะครับ แนวอะไรกูวะ
เนี่ยเปิดฝาโปร่งอ่ะ
เปิดฝาเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูครับ
เครื่องได้ไม่ร้อน
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นของว่าง อะไรเล่นสิ
เอาไว้เก็บถุงมือเก็บหมวกกันน็อกเอ้ยเก็บหมวก
ไปเก็บถุงมือเก็บหมวกกันน็อกได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่โตเป็นคนใช้ SR ตลอดอยู่แล้วนี่
ใช่ตอนเป็นคนใช้ตาตลอดอยู่แล้ว
เพราะมีรถคันเดียว
คือผมพยายามบอกว่าเฮ้ยมึงจะไปไหนต่อวะ มึงจะไปไหนก็ไป กูเจอสิ่งที่กูรักแล้วนั่นก็คือ SR 400ของเขานะครับ เป็นเรื่องราวของรอยต่อระหว่าง stoner stoner อีกทีนึง
ทำไมต้อง SR 400เพราะอะไรวะโซน
ผมว่าถ้าเป็นส่วนตัวเลยอาจจะ ผมไม่ได้เป็นคนแบบตัวหนาหรืออะไรผมรู้สึกว่า ประมาณเนี้ยมันพอดีกับผมไงมันไม่มีอะไรใหญ่กว่ากัน แล้วก็ จากที่เคยลองขี่รถเพื่อนๆหรืออะไรที่มันซีซีสูงกว่าเนี้ยครับ พอเราอยากจะแบบขี่ปรับตูดขี่ยกล้อเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
มันคุมง่าย
ใช่ครับอันนี้มันคือแบบกำลังดีมันพอดีกับเราอะครับ ก็เลยรู้สึกว่ายิ่งมาได้ใช้ในเมืองใช้ขับเจอรถติดเจออะไรก็ มันคันเดียวมันจบไงมันไม่ต้องมีรถเล็กไว้คันนึงรถใหญ่คันนึงอะไรครับ
ที่ผมเล่นรถถึงทุกวันนี้ได้ก็เริ่มมาจากมันนะใช่เริ่มมันเล่นก่อนแล้วก็ ตอนหลังผมก็เริ่มมาขี่มันก็บอกให้กดซื้อ SR ดิก็ไปหา SR กันที่หายไปแหลกเลยนะไปได้หน้ามอรังสิต ขี่ไปมอกันนั่นแหละแล้วก็เจอแบบแม่งเป็นในซอยเรือเขาก็ไป เนี่ยห่างตาแค่นี้เห็นเลยว่ารถเนี้ยของเราเลยเข้าไปซื้อใช่ใช่ใช่มันอาจจะตอแหลนะตอแหลเลยแหละ
ฟัง
แบงค์มาแบงค์ นี่ให้ดูรถน้องแบงค์ครับแบงค์มาแบงค์มาแบงค์มา ไหนเองช่วยแนะนำรถเองหน่อยดิ
อ๋อ
อันไหนรถเองเป็นไงบ้างวะ
นี่ครับ
เองช่วยพูดถึงรถเองหน่อย
คันนี้จะเป็นท่อออกสองท่อครับ
อ๋อออกสองท่อแต่จริงๆ SR มันเป็นท่อเดียวใช่ไหมแต่เราให้เป็นสไตล์ออกสองท่อใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อันนี้แฮนด์สูงครับ
อันนี้เป็นแฮนด์สูง
อธิบายรถใครอ่ะ
ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วครับคันนี้ไม่ใช่รถผมครับ
เอาแล้วจะรถมึงเหรอรถมึงคันไหนวะ
รถของครับ
ไหนไปดูรถมึงก่อนดีกว่านี่ผมจะเล่ารถคันนี้ให้ฟังนะ คันนี้ ไม่เคยตายทุกวันอ่ะไม่รู้แม่งจะไขอะไรนักหนาวันผมไปมันอยู่ที่เดียวผมใช่ไหมผมก็ไปร้านใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เจอมันแม่งนั่งอยู่เงี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนท่อ ถ้าไปอู่สโตนรถไอ้เหี้ยเนี่ยท่อเปลี่ยนอยู่ 3-4 ใบอ่ะอาทิตย์นึงเปลี่ยนอาทิตย์นึงเปลี่ยนอีกละ อันนี้คือท่อมึงได้มาจากไหนนะ
ผมได้มาจากเชียงใหม่ครับ อันนี้
ท่อใครอันนี้ท่อใครตีให้
ไม่รู้ครับ ไม่รู้จักครับ
นี่มันเป็นซูไซด์ด้วยนะมันไม่ใช่แบบคัดมือแล้ว
SR เกียร์มัว
NR เกียร์มัวนะฮะเอาแล้วมัวอยู่ไหนอ่ะ
มัวไม่มี
มีไม่มัวอ้าว
เอาออกมาดูหน่อยเอาออกมาดูหน่อย
เอาเต้นเลยเต้นเพลงมาแล้ว เอาไปเอาเชื่อเลย
สีเป็นแบบว่า
ใช่มันชอบทำสีแตกมากเลยนะ
สีแตกแตกหมดเลยครับทงท่อแตกหมดเลยครับ
ท่อแตก
แตกหมด
อันนี้ตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ
มันตามสภาพการใช้งานนะครับ
ใช่จริงๆมันดูเป็น chopper นะแต่จริงๆมันคือ frame เดิมถูกป่ะใช่มันยัง frame เดิม
ใช่ครับ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยครับ
เนี่ย frame เดิมมันจริงๆมันจะมีกระเป๋าข้างตรงนี้ที่เป็น SR ใช่ป่ะแล้วตรงนี้เป็นอุปกรณ์ซ่อน
ใช่ครับ
ก็เอากระเป๋าออกถูกไหม
ใช่ครับ
เอากระเป๋าออกเพราะว่าจริงๆถ้าเปลือยอ่ะมันจะเห็นกองถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวซ่อนกองอยู่ก็คือเป็นแผ่นเหล็กนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อปิดไม่ให้มันเห็นข้างในอีกทีนึงนะครับอันนี้มันจริงๆมันก็เป็นรถเก่าใช่ป่ะแต่มันมี character ของมันก็คือมันเป็นรถของมันจริงๆมันทำสีเองแต่แบบไม่ได้ทำเนี้ยก็คือทำแบบเก็บเป็นแบบสไตล์
คือดูก็รู้อ่ะ
ใช่
ว่าเป็นรถใครอ่ะ
เอาขี่รถถนนคือแม่งรถแม่งคันเดียวอ่ะผ่านคลิปนี้ไปเห็นรถแม่งแถวปทุมก็คือนั่นแหละครับน้องแบงค์
เอ้ยแต่กูเห็นบ่อยมากในซอยนี่ซอยมายาลาบ
มึงขี่ไปไหนมายาลาบอ่ะ
ก็ขับแถวนั้นครับ จริงๆแล้วคันนี้ผมใช้งานทุกวันเลยครับขับวันหนึ่งประมาณ40-50 โลครับ ถึง80 โลครับ แบบไปกลับปทุมเกษตรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็คือออกไม่นะครับ ก็คือออกแล้วก็ไปถึงเลยครับ ถึงจอดครับ
ก็ต่อไปรถเพื่อนผมเองครับรถกล้ามนะครับอันนี้ก็เล่นสเก็ตอยู่ด้วยกันนะครับโอเคคันนี้ผมเห็นตั้งแต่เป็นชิ้นเลยอยู่ร้านสโตร์นะครับก็คือมันเกิดการแบบ
ตั้งแต่มาเป็นซาก
ปั้นขึ้นมาต่อเนื่องนะครับจริงๆที่เห็นตอนนั้นที่แกะรถออกมาคือเอารถไปชุบใช่ปะ
ใช่เอาไป
ได้อะไรมาบ้างตอนที่ทำออกมาเป็นทรงเนี้ย
มาถึงตอนไหนนะตอนแรกเลยเหรอ
ตั้งแต่ตอนแรกเลยตอนแรกมันเป็นทรง chopper ป่ะหรือไม่ใช่ chopper
ตอนแรกมาแบบธรรมดาเลยแบบเดิมๆผ่านการแต่งมาบ้างแบบไทยๆอะไรอย่างนี้
เพราะจริงๆท่อนี้มันต้องไม่ใช่ตั้งแต่เดิมป่ะวะ
ไม่เดิมท่อไม่เดิม
ใช่เพราะว่าตอนแรกก็สงสัยอยู่แต่ไม่ได้ถามว่าจริงๆท่อตอนแรกเป็นท่อเป็นแค่คอลงมายาวมาเลยใช่ปะ
เป็นท่อใช่เป็นฟอร์มายาวอย่างเดียว
อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นออกเป็น2 ท่อ
อ อกคู่
อันนี้ก็ยังออกมาในสไตล์แบบว่ายังเป็น ฐานเดิมมันยังเป็น SR อยู่นะครับแต่แค่มีเป็นแล้วก็
ใช่ เน้นเดิมเน้นเดิม
เน้นเดิมก็คือไอ้ก้ามันเน้นใช้งานส่วนใหญ่อะใช้ขี่เลย
โครงเดิม
แต่ทางแต่น้ำมันหมดบ่อยมากเลยนะ
โครงเดิม น้ำมันหมดบ่อย
ทำอะไรไปบ้างตั้งแต่
ทำอะไรบ้างก็คือ
ก็
ลองดู
เปลี่ยนถังใหม่ครับแล้วก็
อ่าฮะ
เปลี่ยนพวกเบาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ทำท่อใหม่ ใช่ ทำท่อใหม่ ส่วนมากแล้วก็เปลี่ยนแฮนด์ครับเปลี่ยนแฮนด์
พวกบางโซ่หรือว่าคาบูอะไรก็ยังเป็น SR เหมือนเดิมถูกป่ะ
ครับครับอันนี้คาบูใหม่คาบูใหม่
คาบูใหม่
แต่บางโซ่เดิมอะไรเดิมคาบูใหม่เฉย
เนี่ยไอ้พวกหูยึดไอ้ตัวอะไรก็คือเรายังไม่ได้เอาออกนะ
เดิมโครงเดิมหมดเลยครับแล้วก็แค่มีพักเท้าพักเท้าก็พักเท้าใหม่
ใช่ ใช่มันแล้วแต่จะทำครับจริงๆมันก็แค่นี้มันก็ดูสวยแล้วมันก็อยู่ที่คนว่าต้องการสะอาดหรือแค่ต้องการแบบให้มันดิบๆอะไรไปแค่นั้นก็พอเนาะ ไอ้คันนี้ก็เนี่ยองค์ประกอบดีครับสวย
ก็เป็นช็อปทรง chopper
ใช่ตรง chopper ใช่
chopper ครับ ชอบ chopper แต่ไม่อยากแปลงเยอะครับ
เหนื่อยเนาะ
หมดเท่าไหร่หมดเท่าไหร่คันเนี้ย
เหนื่อย
หมดค่าชุบไปเยอะ
ก็ ทำทีก็ไหลเรื่อยๆครับ
ชุบไปเท่าไหร่ตอนนั้นชุบไปเท่าไหร่
หมดทีก็ โอ้ก็มีน่าจะหลายหมื่น
มันชุบไปหลายหมื่นมากครับผมเห็นอยู่
เรื่อยๆครับทำไม่ได้ทำก้อนเดียว
แต่ออกมาโอเคเสร็จแล้วก็โอเคนะ โอเคพอครับ โอเคครับ ก็อันนี้ SR อีกคันหนึ่งนะครับ SR นี้ก็ออกเป็นทรง chopper นะครับ อันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
วันนี้ทำ
ไม่ให้พี่เขาแนะนำตัวก่อน
อ๋อแนะนำตัวก่อน
พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผม ชื่อเบสครับ
เบสนะครับ เบสทำอะไรกับรถบ้างครับ พวกชุดหน้าครับผม
อันนี้แผงคอก็ยิง CNG ใหม่
ครับผม
ครับผมแล้วก็
ไฟหน้าคู่ใช่ไหม
ใช่กระบอกโช้คก็ทำเกลี้ยง
ครับ
ครับผม
กระบอกโช้คเดิม
ต่อด้วย
ใช่กระบอกโช้คเดิมแล้วก็ไล่เกลี้ยงอะครับ ใช่
ลองนั่งให้ดูหน่อยไหมครับ มันจะ
ลองนั่งท่านั่งให้ดูหน่อยก็ได้ครับ
อ๋อ มันจะอยู่อย่างนี้
อย่างเงี้ยผมโคตรชอบเลยนะแต่ก่อนโคตรอยากทำเลยแต่ก่อนก็ไม่กล้าทำอะไรเยอะ
แล้วก็มีอะไรอีกก็ใช้
จริง ๆ ใช้
คอเดิม
ใช่ครับคอเดิม
คอเดิมแล้วก็ไปยิงข้างท้าย
ใช่แล้วก็ยิงท้ายแข่งมา
อันนี้ตอนนี้มันมีถัง oil ด้วยอ่ะ
ไม่มีครับ
อันนี้ไม่ใช่ถัง oil ใช่ป่ะเป็นไฟใช่ป่ะ
ใช่กล่องไฟ
เป็นชุดไฟใส่ชุดไฟแทนแล้วก็
เฟรมเดิม
เฟรมเดิมก็คือถังไอ oil ก็ยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คร่าวๆสำหรับคันนี้นะครับ ก็เนี่ยพานี้พามาดูนะครับ คนที่อยากรู้ว่า SR มันใช้เงินแต่งประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณบางคนก็ 30,000 50,000 70,000 100,000แล้วแต่งบใช่แล้วแต่ใส่อะไรด้วยนะครับ
แต่สไตล์ด้วย
ใช่ มันก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะ คือมันก็แบบ big twin สูบเดียวอะไรเงี้ย
ใช่แล้วมันเหนียวมันไปไหนไปกัน
ใช่ส่วนตัวถ้าบอกเลยว่าแม่งไม่เคยพังเลย
ใช่ครับ
ขี่ไปไหนแม่งก็ไม่เคยพัง
ก็ไม่แทบจะไม่ได้ประจำ
รถขี่เที่ยวมากกว่าเจอเพื่อนอะไรอย่างนี้โอเคครับไงขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่
สำหรับใครที่ดู WheelSpin นะครับ ผมฝากเสื้อ WheelSpin ด้วยครับ เสื้อ WheelSpin จะเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวนี้
เสื้อ WheelSpin ก็จะเป็นโลโก้ WheelSpin นะครับ แล้วก็โลโก้ WheelSpin ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใครที่อยากสนับสนุนนะฮะก็สามารถซื้อเสื้อได้ที่เพจนะครับ อย่าทักไปในเพจครับ ทักในที่เราส่งไปก็คือเป็น Line Q Barcode WheelSpin 20 ใช่ WheelSpin 20 นะครับ ก็วันนี้เรามาที่นกฮูกอีกแล้ว ก็คือมันจะมีคอนเทนต์เรื่อยๆที่นกฮูกนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ถ้ามีอะไรใหม่ๆเราก็จะมาเพราะว่ามันใกล้บ้านเราก็ได้คลิปด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ